เปิดตัว Dragon rare แหล่งรวมเครื่องรางของขลังดึงอาจารย์ป๋องสุพรรณร่วมพิธีมหาจักรพรรดิเทวาภิเษกสุดยิ่งใหญ่ บินโดรนถ่ายทอดสดกว่า สี่ร้อย ตัวแห่งแรกในประเทศไทย แถมพัชระเมษยาพรผู้บริหารบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัด เปิดตัวบริษัท Dragon rare ผนึกกำลังเซียนพระชื่อดังระดับประเทศ อย่างอาจารย์ป๋องสุพรรณได้จัดพิธีมหาจักรพรรดิเทวาภิเษกอธิษฐานจิต วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงพลิกดวง และแผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์ ณ พระอุโบสถวัดพุทธไทยสวรรค์ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในงานได้มีการมอบปัจจัยเข้ากองทุนมากมาย โดยมีไฮไลท์สุดอลังการยิ่งใหญ่ จัดเต็ม ครั้งแรกและเจ้าแรกในไทย ที่จัดโดรนมาบินถ่ายทอดสดในงานกว่า สี่ร้อย ตัว ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน เรียกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ครับผมวันนี้จริงๆเป็นงานพิธา พิธีพิธีเทวาภิเษกนะฮะของ ของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับก็ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะผลิตท้าวเวสสุวรรณมาแล้วก็เป็นแผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์นะครับผมแล้วเราก็จะจัดจำหน่ายในแพลตฟอร์มของ Dragon rare นะครับมังกรฟ้าก็เลยจับมือกับพี่ป๋องสุพรรณครับในการทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่เขาอยากเช่าบูชาเครื่องรางนะครับผมแล้วก็เขาเรียกมั่นใจได้เพราะว่าของเราเนี่ยหนึ่งคือพี่ป๋องสุพรรณการันตีให้แท้ทุกองค์นะครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะแล้วก็ซื้อผ่านแพลตฟอร์มเราก็ให้ความมั่นใจมากขึ้นนะครับว่าหนึ่งคือเราไม่มีของปลอมเราเอาของที่ปลุกเสกเท่านั้นนะฮะปลุกเสกจากพระอาจารย์เกจิดังๆเนี่ยเอามาบนแพลตฟอร์ม Dragon rare ของเราเท่านั้นนะครับวันนี้ก็จะมีพุทธาพิธีพุทธาพิไอพิธีเทวาภิเษกผมไปจำสับสนมากนิดนึงโทษทีก็คือพิธีเทวาภิเษกนะฮะของแผ่นยันแผ่นยันก็ดูได้ตรงนู้นนะครับผมแป๊บนึงนะทีมงานขอแผ่นยันให้ดูหน่อยได้ไหม
ค่ะตอนนี้อยากให้พูดถึงความพิเศษนิดนึงค่ะ
เนาะ อ่า
เป็นรุ่นที่มีความพิเศษนอกจาก
ถามว่าพิเศษไงคืออันนี้เป็นรุ่นแรกของ Dragon rare เลยที่ร่วมกับอาจารย์ป๋องแล้วก็วัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะวันนี้มีพระอาจารย์เกจิดังๆเนี่ยถึงห้า ห้าองค์แล้วก็มีสมเด็จมาด้วยนะครับผมผมก็ยินดีมากนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะอยากมีเซอร์ไพรส์ให้ พี่ๆทุกคนนะครับก็คือวันนี้เราก็อยากจะถวายนะครับผมเกี่ยวกับโดรนเฉลิมพระเกียรตินะครับตอนสองทุ่มสิบนาทีนะฮะเป็นโดรนผมกล้าพูดได้ว่าเป็นเจ้าแรกในไทยนะฮะเพราะว่ามีถึงสามร้อยหกสิบกว่าลำนะครับผมแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดบนน่านฟ้าของอยุธยาเลยครับยันตัวนี้นะฮะก็คือคือจริงๆเป็นแผ่นยันที่สามารถพกก็ได้ติดหลังโทรศัพท์ก็ได้นะครับอาจารย์ป๋อมคนออกแบบให้นะฮะยันก็จะมีเขาเรียกว่าพญาศรีสัตตนาคราชนะครับผมแล้วก็มีพวกอ่ายันเขาเรียกว่ายันหัวใจพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยคือรวมของขลังรวมสิ่งดีๆไว้ในนี้หมดเลยนะฮะก็สำหรับคนที่มีความเชื่อครับก็ถ้าพกเอาไว้ก็เขาเรียกว่าจะพลิกดวงเหนือดวงแล้วก็ เรียกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจมั่นใจโชคดีอะไรประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ของอันนี้ของเราขายที่แพลตฟอร์มของ Dragon Rare ที่เดียวเท่านั้นนะฮะที่ได้ของแท้นะครับผมแล้วก็แผ่นยันเนี่ยมี serial นะครับระบุเอาไว้นะครับหนึ่ง serial หนึ่งชิ้นเท่านั้นไม่มีซ้ำกันแน่นอนครับ
เรามีตัวแทนจำหน่ายในยันนี้อีกไหมคะ
ตอนนี้ก็รออยู่ที่คนสมัครครับสามารถมาสมัครตัวแทนได้ในของมังกรฟ้า Dragon Rare ของเราครับ
อ่ะเราสามารถเช็คโค้ดได้ทางไหนบ้างคะว่าตรงนี้จะเป็นของแท้
เช็คโค้ดได้ทางมังกรฟ้า Dragon Rare เลยครับผมครับ
บ้างอะคะ
ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถดูในเว็บเว็บไซต์ของมังกรฟ้า Dragon Rare ได้เลยครับผมหรือว่า Facebook มังกรฟ้า Dragon Rare ครับ
ค่ะตอนนี้อยากให้อัปเดตในเรื่องของมังกรฟ้าตอนนี้นะคะเรากำลังทำอะไรยังไงให้คนติด
อืม ครับ ตอนนี้ของเรามังกรฟ้าของเราเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมธุรกิจใหม่หมดเลยนะฮะเป็นบริการให้บริการแพลตฟอร์มสำหรับผู้ค้าสลากที่อยากจะค้าสลากบนออนไลน์เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้รัฐบาลทำออกมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วค่อนข้าง success เราก็เลยสนับสนุนต่อนะครับผมก็คือผู้ค้าหลายคนที่อยู่ออฟไลน์เนี่ยก็อยากให้มันเขาอยากขายออนไลน์เพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นตลาดที่กว้างแล้วก็ขายดีนะครับแล้วก็พิสูจน์กันมาแล้วว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผมเราก็เลยให้บริการแพลตฟอร์มกับผู้ค้านะครับผมโดยผู้ค้าเนี่ยก็ใช้บริการแพลตฟอร์มเหมือนเราเป็นโปรแกรมเมอร์ให้อ่ะเขาก็ไปสแกนเองจัดหาเองแล้วก็เราก็ดูแลความปลอดภัยเขาทั้งหมดนะครับผมส่วนลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็เก็บเองเลยนะครับผมคราวนี้ก็จะง่ายฮะใครมาสแกนก็ได้ใครขายก็ได้ลงทะเบียนมาแต่การลงทะเบียนอ่ะมันก็ต้องมีการ เค วาย ซี นะครับผมเพื่อยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นผู้ค้าที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับผมครับมีตัวตนอยู่จริงอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอยากให้ฝาก
ครับ
สั่งจอง
อุ้ยวันนี้สั่งจองล้นมากฮะตั้งแต่เช้าคือวันนี้พิธีแต่เช้านะคนจองเยอะมากนะครับทั้งตัวองค์ท้าวเวสสุวรรณเองแล้วก็แผ่นยันตัวนี้นะครับผมตัวนี้เยอะเป็นพันๆรายการแล้วครับ ครับ สั่งจองได้ตลอดครับผมแผ่นยันนั้นผมไม่แน่ใจว่ามีแค่สี่แสนหรือห้าแสนนี่เองนะนะครับหมดแล้วหมดเลยแล้วก็รุ่นหนึ่งก็หมดเลยนะครับผม ราคาตอนนี้เหรียญท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแผ่นยันนาคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ครับครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามมังกรฟ้านะฮะแล้วก็มังกรฟ้า Dragon Rare นะครับ line product ใหม่ที่ออกจากมังกรฟ้าของเราเองครับ นะฮะช่องทางนะติดตามใน Facebook ของมังกรฟ้าแล้วก็เว็บของมังกรฟ้า Dragon Rare ได้เลยครับผมหรือว่า เว็บ บูดากอนลอตเตอรี่ออนไลน์ ดอท คอม ที่เดิมครับ